คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยแต่อยากให้เพื่อนๆตามดูกันให้จบคลิปเลยนะคะ รับรองว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆแน่นอน ก่อนอื่นก็มาทำความรู้จักกับน้องคนนี้กันก่อนนะคะ ว่าคืออะไร น้องคนนี้ก็คือน้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์ทำความสะอาดได้กับหลายพื้นผิว เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูในคลิปนะคะ ว่าสามารถทำความสะอาดอะไรได้บ้างและผลออกมาเป็นยังไง น้องเป็นออร์แกนิกสกัดจากน้ำมันธรรมชาติของเมล็ดเฟกนะคะ เป็นสูตรสกัดจากพืชธรรมชาติ การย่อยสลายเอนไซม์ทางชีวภาพ ขจัดคราบได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่ทำลายพื้นผิว ปราศจากฟอสฟอรัส เป็นมิตรกับโลหะ สกัดจากพืชอ่อนโยนกับผิวหนัง ใช้แล้วไม่แสบไม่คันมือยังอยู่ดี ดูจากคลิปเราได้เลย ตลอดทั้งคลิปเราใช้น้องโดยไม่ใช้ถุงมือเลย แต่น้องก็ไม่กัดไม่ทำให้แสบให้คันมือแม้แต่นิดเดียว ส่วนผสมหลักๆของน้องก็จะเป็นน้ำมันเมล็ดเฟก น้ำมันอะโวคาโด ผลมะนาว ชาเขียว น้องจะมีกลิ่นหอมชาเขียวมากๆ ไม่ฉุนจมูก คือฉีดนี่หอมทั้งบ้านเหมือนฉีดน้ำหอมปรับอากาศไปเลย วิธีการใช้ก็แค่ฉีดน้องลงไปบนพื้นผิวที่เราต้องการทิ้งไว้สัก หนึ่งถึงสอง นาที ถ้าเป็นคราบหนักก็สัก สิบ นาทีก็น่าจะโอ แต่ของเราอะทิ้งไว้แป๊บเดียวไม่ถึง ห้า นาทีเราก็เช็ดออกแล้ว โต๊ะข้างนอกเราทิ้งไว้ไม่ถึง หนึ่ง นาทีเราก็ล้างออก เพราะว่าเราขี้เกียจยืนรอข้างนอกมันร้อน แล้วก็อยากไปรีบถ่ายข้างในด้วย แต่ที่ทำให้เราทึ่งและอึ้งมากๆก็คือภายในครัวนี่แหละ ไม่น่าเชื่อว่าน้องจะทำความสะอาดได้ล้ำลึก คราบสนิมที่เกาะเกอะกรังอยู่นานๆที่เราขัดเท่าไหร่ก็ไม่ออก น้องสามารถเอาออกจ้า ในคลิปก็จะตัดไปตัดมาไปนู่นทีไปนี้ทีนะคะ เพราะว่าเราก็จะฉีดน้ำยาทิ้งไว้หลายๆอย่างเลย แล้วก็ค่อยมาขัดทีละอย่าง พอมาขัดอะไรเราก็จะถ่ายอันนั้นให้ดูนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นว่าเราไม่จกตาเราใช้จริง แล้วก็น้องทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงๆ ตรงที่ดูดควันเขาก็บอกว่าให้ฉีดน้องไว้ แล้วก็เปิดเครื่องดูดควันให้ทำงาน เครื่องก็จะดูดน้ำยาเข้าไปขจัดภายในตัวเครื่องดูดควันนะคะ ปกติเราก็จะถอดตะแกรงอันข้างบนลงมาเลย แต่ว่าลองทำตามวิธีที่เขาแนะนำดู คราบมันคราบเศษอาหารที่ติดอยู่ตามเครื่องดูดควันก็ถูกขจัดออกไปอย่างง่ายได้ เช็ดออกแล้วก็วิ้งวั้มใส่กิ๊กเลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นตู้อบของเราที่ใช้มาเป็นระยะเวลาแบบเป็นสิบปีแล้วสนิมก็ขึ้นบ้างนิดหน่อยเป็นธรรมดา แต่ว่าน้องไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ มันเกิดจากความพิเรนของเราเองที่ เกิดอารมณ์แบบคลั่งความสะอาดอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ เอาน้ำยาตัวหนึ่งเข้าไปฉีดข้างในน้อง ตอนแรกน้องก็สะอาดดี แต่หลังจากเวลาผ่านไปสนิมขึ้นเคลอะเลยจ้า เพราะว่าน้ำยาคงจะไปกัดไอ้ส่วนที่เป็นโลหะเลยทำให้เกิดเป็นสนิม มาดูกันว่าน้องคนนี้จะมาช่วยชีวิตตู้อบของเราให้ใหม่ขึ้นกว่าเดิมได้หรือเปล่า ฉีดน้ำยาทิ้งไว้ให้น้องได้มีเวลาทำปฏิกิริยากับคราบสกปรกนิดนึง แล้วก็มาขัดอย่างอื่นกันต่อนะ เริ่มจากหัวเตาแก๊สก่อนเลยแล้วกัน ตรงไหนที่เป็นสนิม ตรงไหนที่เป็นคราบเกลอะกรังสกปรก ก็ เน้นๆขัดๆนิดนึงน้องก็ออกกริบเลย แต่มีบางส่วนที่มันไม่ออกจริงๆ เนื่องจากเราเคยใช้น้ำยาแรงๆชนิดหนึ่งจนทำให้น้องเป็นสนิมแบบกินเข้าไปข้างใน อันนี้ก็ไม่สามารถขัดออกนะคะ แต่ว่าถ้าคราบที่แบบเกิดใหม่ๆแล้วไม่ลึกน้องเอาอยู่จ้า สะอาดวิ้งเลย เนื่องจากเราขี้เกียจทิ้งน้องไว้นานก็ทิ้งแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเราก็ขัดออก ก็ต้องใช้แรงขัดนิดนึง แต่ถ้าเพื่อนๆแบบอยากให้น้องขัดออกง่ายกว่านี้ก็ทิ้งไว้สัก ห้า นาที สิบ นาที เราคิดว่าน่าจะแค่เช็ดก็ออกแล้ว ขัดเตาแก๊สเสร็จทิ้งไว้ก็มาขัดตู้อบกันต่อ สลับไปสลับมาอยู่แบบนี้แหละ บางส่วนที่เป็นซอกเป็นหลืบของเตาแก๊ส เราก็ต้องใช้ตัวแปรงขัดช่วย แล้วก็ใช้ลวดเล็กๆมาเป็นตัวนำซอกซ้อนเอาผ้าแหย่เข้าไปในซอกที่ไม่สามารถล้วงเข้าไปได้ คราบสกปรกก็ติดออกมาแบบนี้เลย ตอนแรกก็คิดว่าเป็นแค่น้ำยาทำความสะอาดทั่วไปนั่นแหละ คงไม่มีอะไรพิเศษ แต่น้องคนนี้ทำให้ว้าวจริงๆ เพราะตั้งแต่กลิ่นที่หอมไม่ฉุนแล้ว น้องยังมีประสิทธิภาพในการทำความสะอาดมาก ดูตู้อบเราสิวิ้งวังกว่าเดิมมากเลย แล้วที่ทึ่งที่สุดมาดูซิงค์ล้างจานสนิมเคลอะของเรานะ อันนี้ก็เกิดจากการใช้น้ำยาแรงๆชนิดหนึ่งมาล้างเหมือนกัน ไอ้คราบพวกนั้นน่ะเกิดจากน้ำยากัดทั้งนั้นเลย มาดูกันนะว่าสนิมพวกเนี้ยจะออกหรือเปล่า จะบอกว่าใช้น้ำยาแรงๆตัวก่อนหน้านี้ คือทำให้สะอาดแป๊บเดียวหลังจากนั้นก็เกิดสนิมบานเลยจ้า พลาดจริงๆที่คิดไปใช้ หลังจากฉีดน้ำยาทิ้งไว้เราก็ใช้สกอตไบรท์ขัดแค่เบาๆ คราบสกปรกคราบสนิมก็ออกหมดเกลี้ยงเลย แต่เรายังไม่พอใจนะ เรายังทิ้งไว้อีกสักพัก จากนั้นเราก็ใช้น้ำสะอาดล้างแล้วก็ใช้ผ้าเช็ด ปรากฏว่าเป็นที่น่าพอใจ ซิงค์เราเงาวิบวับเหมือนซิงค์ใหม่เลย คราบสกปรกฝังแน่น คราบสนิมที่ขัดไม่ออกหายเกลี้ยง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าน้องทำได้ ปรบมือให้ร้อยครั้งเลยจ้า กับผลงานชิ้นโบแดงของน้อง เป็นไงล่ะซิงค์เรากลายเป็นซิงค์ใหม่เอี่ยมอ่องสนิมเขรอะเกรอะกรังหายไปแล้ว ใครสนใจน้องน้ำยาอเนกประสงค์คนนี้ก็สามารถกดสั่งในตะกร้าได้เลยนะคะ เรามาลงไว้ให้แล้ว